ดีฮอต เฮ้ยเฮ้ย
Du må ikke træde på det herude, vel, fordi du, jeg er bange for, at du går igennem.
อันนี้ความ หนาของน้ำนะ ความหนา ความหนาของน้ำแข็ง แล้วเราก็จะโยนไปตรง โน่น ทะเลสาบเป็นน้ำแข็งกันแล้ว ทักทายสวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เรามาทักทายกันในวันอากาศหนาวๆติดลบเนาะแต่ไม่มีหิมะแต่ว่า เราจะพาทุกคนมาดูทะเลสาบน้ำแข็งเนาะวันนี้ก็ พาหลานๆมาด้วย วันนี้รับหน้าที่วันนี้รับบทเป็นคุณปู่กับคุณย่า ทะเลสาบของเราตอนนี้เป็นน้ำแข็งไปหมดแล้วจ้าน้ำไม่กระเพื่อมแล้วเพราะว่าเขาแข็งแข็งแข็งเดี๋ยวเราไปดูกัน อืม
Prøv lige at tage med.
Er nogle af hans sten?
ดีฮอต เฮ้ยเฮ้ย
Ej, jeg prøver at tage dig det der.
I skal ikke træde ned herude.
สิ อันนี้ที่เป็นเห็นเป็นก้อนๆนี่ก็เป็น
William, I må ikke træde ned herude, fordi det, det er ikke særlig tykt det is her.
นี่ก็เป็นร่องรอยของการ
Det er det, når jeg holder.
โยนนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ เยอะๆๆ
Jeg vil også gerne prøve. Hvad var det?
Du skal ikke, du må ikke, du må ikke træde på det herude, vel, fordi du, jeg er bange for, at du går igennem.
อันนี้ความ หนาของน้ำนะ ความหนา ความหนาของน้ำแข็ง แล้วเราก็จะโยนไปตรง โน่น ทะเลสาบกว้างใหญ่ตอนนี้กลายเป็นน้ำแข็งไปหมดแล้วจ้า ใครจะมา ว่ายน้ำมาว่ายได้นะแช่น้ำ นี่รอยเขาเขาก็นิยมแช่น้ำแข็งกันนะทุกคนนี่รอยเขาเขาลงไปจุ่มน้ำกันนะ มันเป็นน้ำแข็งนะทุกคนแต่ว่ามันไม่ได้หนาพอที่เราจะลงไปเดินทุกคนมันก็จะต้องแบบว่า ระวังนิดนึงตรงนี้ อุ้ย เดี๋ยวจะตกน้ำ ตรงนี้เป็นที่เขาลงแช่น้ำทุกคน ความหนาของน้ำแข็ง อืม ทั้งหมดเลยนะทั้งผืนทั้งผืนทะเลสาบ อ่าตอนนี้เขาทำ ไม่ได้มานานแล้วเขาทำสะพานใหม่ ธรรมดาสะพานมันจะยาวไปนู่นตอนนี้เขาเขาตัดหักเป็นโค้งมาตรงนี้ นู่น คุณปู่กับคุณหลาน นี่ อันนี้ก็รอยคนมาจุ่ม นี่ความความลึกของน้ำตรงนี้เขาก็ที่เขียนไว้นะทุกคนนี่ อันนี้ เมตรเจ็ดสิบ ในตรงนี้นะ บริเวณนี้เมตรเจ็ดสิบแต่ละบริเวณก็จะความลึกแตกต่างกัน นี่ ทะเลสาบน้ำแข็งจ้ากว้างสุดลูกหูลูกตา แต่มันไม่แข็งพอที่จะแบบมันยังไม่มันไม่หนาพอที่จะลงไปเล่นตรงนี้น้ำลึก สองเมตรสิบ นี่ตรงนี้ สองเมตรสิบ หน้าร้อนเขาก็จะมาเล่นน้ำกัน ส่วนหน้าหนาวก็ใครที่ชอบนิยมแช่น้ำเย็นก็ เขาก็จะมานี่เห็นเห็นร่องรอยไหมตรงนี้สองเมตรเจ็ดสิบนะทุกคนตรงนี้ลึก ดู น้ำไม่กระเพื่อมเลยนะเพราะมันเป็นน้ำแข็งนะทุกคนนะ ก้อนนี้ เอ้ยไม่ได้ แงะไม่ออก เดี๋ยวก็ตก ก็ตก อันนี้ก็เป็นทะเลสาบใกล้บ้านของแม่จ๋าที่แม่จ๋าอยู่เนาะนี่ก็จะประมาณนี้เลย น้ำไม่กระเพื่อมเลย ตรงนี้สองเมตรหก คุณปู่กับคุณหลาน เอาละจ้าก็เดี๋ยวคลิปนี้จบไว้เท่านี้นะคะทุกคนเนาะก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า โอ้แดดสองหน้า